เห็นคนกลุ่มใหญ่โตดอกใกล้เคียงหัวโผล่ต้นแดงบ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพงพี่เหี่ยวแห้งลึกถึงคนจริงใจ
บนเส้นทาง อันยาวไกลใจต้องกล้า แม้เหนื่อยล้าหม่นหมอง อย่าร้องไห้ เก็บพลังศรัทธามาปลอบใจ ก้าวต่อไปอย่าให้ล้ม แม้ลมแรง ก้าวต่อไป อย่าให้ล้มแม้ลมแรงสวัสดีครับบูไดมอนด์จิตวิสุทธิ์แสนเตปิน พิมพ์ลบแสนเตปินครับ ก่อนอื่น ต้องขอกราบนะครับท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยวาดีพันเศษท่านณัฐวิทย์ชนกิจสิริพัฒน์นะครับที่ท่านสร้างนะครับธุรกิจสีขาว อย่างยูมีพัฒน์นะครับ เราสองคนนะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ผมเจออะไรมาเยอะมาก แล้วก็เดินมาไกล ที่จะถอยหลังแล้ว วันนี้อยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะครับในระยะเวลาห้านาทีสำหรับผมนะครับคุณอ๋อยห้านาที ผม อดีต รับราชการเป็นทหารพลร่ม ไม่ได้มี ประสบการณ์ด้านเครือข่าย แต่วันนี้ ผมประสบความสำเร็จ ค้นพบ สิ่งที่มันอยู่ในใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จ มันคือความรัก ซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยเข้าใจว่าไอ้ความรักนี่แหละมันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่มาก วันนั้น ผมเจอประธานทั้งสองท่าน ผมศรัทธาท่าน แล้วก็รักท่าน เพราะเราว่าเนี่ยใช่ มันคือความรักมันคือความจริงใจ ผมค้นพบ วันหนึ่งนะครับ เราแย่ที่สุด ท่านประธานติ๊บนิยวดีบอกว่านึกถึงวันที่เราลำบากที่สุด วันนั้นนะครับผมลำบากที่สุด ก่อนที่จะมาเจอคุณอ๋อย ผมเคยถามว่าพี่จนเนี่ย เธอจะรักพี่ไหม เขาไม่เคยรังเกียจ ผมบอกตัวผมจน ข้าราชการคนหนึ่งครับที่มันจนมาก วันที่ผมประสบความสำเร็จ มันล้มเหลวมาหลายอย่าง แต่สิ่งที่ผมประสบความสำเร็จ มันคือความรัก คุณอ๋อย หลายๆท่านอาจจะ ไม่ได้อินแต่ผมอินมากครับวันที่เราไม่มีอะไร วันนั้น คุณอ๋อย เขาก็อยากกินทุเรียน ก็กอดแขนพี่ หนูอยากกินทุเรียนเลย ผมก็จับกระเป๋าเนี่ยตังค์ไม่มีถึงร้อย แต่ท่านเชื่อไหมครับไอ้หัวใจของเราเนี่ยมันเจ็บ มันเจ็บมากๆที่มัน พาเขามาลำบาก ท่านเชื่อไหมไอ้จุดเนี้ยทำให้ผมเข้าใจว่านี่คือความรักและผมจะไม่ยอมเลย มันต่ำที่สุด จากนั้น ไอ้สิ่งเนี้ยมันทำให้ผมพลิกผันแล้วผมสู้ ผมทำไปเพื่ออะไรครับผมไม่มีลูก แต่วันนี้เป้าหมายผมผมมีคนที่ตามผมมา ความฝันของเขา เหมือนผมสมัยที่ไม่มีอะไร วันนี้เขาอยากสำเร็จ ผม เป้าหมายผมก็อยากทำให้คนที่เขาอยากประสบความสำเร็จ ค้นพบความรักก่อนครับ นะครับท่านต้องมีความรัก ความจริงใจ นะครับผมบอกกับท่านประธานว่าคุณธรรม คุณธรรมก็คือความซื่อสัตย์ความจริงใจยืนหยัด ผมรับประทานตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคย นอกใจ บอกก่อนเลยครับแล้วคุณธรรมที่สองคุณธรรม คุณคุณคุณเนี่ยทำลงมือทำครับสองอย่างครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับแล้วก็มาดูว่าคุณอ๋อยจะพาท่านประสบความสำเร็จยังไงมันก็คือความรักและพลังยังไงครับเป้าหมายถึงจะชัดเจนนะครับขอเสียงตบมือให้กับคุณพิมพ์ชนกเลยครับสวัสดีครับ
ฝนพรำลม